อย
อะไรลูก เรียกอะไรอ่ะ
คอย คอยอาบน้ำเสร็จพ่อ อาบน้ำเสร็จ พอ
ใช่
จะไปบ้านบอลกับพ่อคนเดียว
หนูไป เอาเหรอไม่ให้แม่ไปด้วยเหรอ
เอ้า ใช่แล้ว
นี่อะไรลูก ชั้นวางของ
พ่ออาบน้ำบ้านนะ น่ะ
ไหน
เอาภาพไปดู
กรรไกรใส่
มันไกลนี่
ไม่เนี่ย
เนี่ย เรามาแกะดูกันชั้นวางของ แต่หนูห้ามเล่นมีดลูกพ่อจับแค่คนเดียว เดี๋ยวจะบาดมือมีเด็กอยู่ มาดูซิเป็นยังไง มันเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไร ใช่ไหมลูก
หรือว่าจะเป็นของเล่น
หืมไม่มี
หรือว่าจะเป็นของเล่นพลอย
ไม่ใช่ของเล่นพลอยหรอกลูก นี่มันเป็นแบบนี้ชั้นวางของหนึ่งสองสามสี่ห้าชั้น
เรามาเก็บกัน
อ่ะดูแกะกันนะลูกเห็นไหม
เลย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อลงเปิดตรงนี้
ว้าว
มันมี
เนี่ย
มันเป็นเหล็กอะลูก
แต่ก่อนมันเป็นไม้นะ
มีล้อด้วย นะ
แต่ก่อนมันเป็นไม้
อ๋อใช่ใช่
กัน
แกะด้วยกัน มีว่าลูกมีติดอ่ะเลย แล้วพ่อใช้มีดก่อนนะ
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ล้อล้อไงลูก
ฮะ
ล้อ
รถจะมาหมุนได้
มันหมุนได้ลูกเวลาเรานี่ไง นี่ นี่ลูก
ยังไม่ได้ประกอบล้อเลย
แม่ว่าประกอบแล้ว หนูเรียกแม่มาดู
เขาประกอบมาแล้ว
นี่คอยมันคืออย่างนี้เหรอ
แค่กางออกแค่กางออกพ่อแค่กางออกจับตั้งขึ้นแล้วก็กางออก
แม่ยังไม่ได้ใส่ล้อเลยอ่ะ
เออต้องใส่ล้อก่อนก็ได้อย่างเงี้ย
ใส่ตรงไหนไม่รู้
แม่ถ้ากินอันนี้เสร็จอ่ะมาช่วยลูกกับพ่อหน่อยนะ ใช่ไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ช่วยสอนก่อนเลยเพราะว่าจะได้ประกอบเสร็จ
ค่ะ
เวลานางรู้จักความรู้จักความยิงทำไมเวลานางดื้อเนี่ยดื้ออยู่ แกลูก ประกอบล้อที่ไหนน้องพลอยรู้ไหม ช่วยเขาหาดิ
เอาไปที่มัน
ตรงไหน หนูต้องหาดิ
นี่กระเป๋า
ไหน
เนี่ย
หนูจิ้มไปเลยใช่ไหมลองเสียบไปดิเสียบเสียบเลยลูก
ใช่
ใช่เหรอ อุ้ยนี่พอเก่งว่ะใช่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 เออลูกเนี่ยลูกฉลาดว่าตรงนี้หรือเปล่าท่าน
แม่
นี่
พ่อเก่งไง
พ่อก็หาว่ามันใช่เปล่าลูก
พ่อเก่งกว่าพ่อไง
โอ้นาง
พ่อไม่เจ็บนะ
นางก็จนเก่งกว่าพ่อเนี่ย
เอา เอ้ย
กล้องอยู่เหรอ
มีอันนี้
ใช่
เนี่ยขาจริงขาสั้น
ไม่ได้หรอก
เอาเอามาลูก
อันนี้น้องพลอยหมุนไม่ได้เลยนะพ่อต้องหมุนเอง
ถามพี่เอ็นทั้งนายบอกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ไว้ติด เอ่อแบบนี้ไงฝั่งนี้นะน้องพลอยหมุนจะหมุนไหมลูกหมุนได้อ่ะพลอยหมุนหมุนไหม ลองหมุนไหมลูก ไม่ใช่ <laughs> หมุนอย่างเงี้ย ทำได้ไหม ไปยังบาดเลยเนี่ย
อะไร หล่อมันทนมาเนาะ
นั่น มันราคามันตังเลย
แต่ใช้งานภายนอกมันก็จะเป็นสนิมหน่อย
อืม
ถ้าใช้งานภายในมันก็จะทนทาน
มันกี่ล้ออ่ะ
สี่ล้อสิ สี่ขา
ยังงงว่าอย่างนี้ใส่ตรงนี้แล้วมันจะไปตั้งยัง ไงวะ
ถ้ามีเสียงไหม
กลางออกเลย กลางออก
ใส่เลยลูกใส่เลยมีตรงไหน
เพราะว่าเขาประกอบมาแล้วแค่จับกลางออก
มีตรงไหนใส่เลยลูกมันเอาไว้สำหรับอะไรวางของ
ใช่
ตอนนี้ไม่มีที่ใส่แล้วมันปิดแล้ว
เหรอหรือว่าเป็นอะไรไว้เฉยๆลูก เราให้เป็นอะไรหรือเปล่า
มันต้องใส่เลยมันต้องใส่
ดูชื่อลูก
ให้ปิดอย่างเดียว
มันค่อนข้างจะคมนิดนึงนะเนี่ย ตรงนี้ต้องใช้ไขควงไปใช้ครีมล็อก
ทำไมไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมลูกเอาอีกสองอันให้พ่อสิเนี่ย เนี่ย หยิบมาให้พ่อหน่อย ว่าอยู่
เดี๋ยวพ่อเอามาเช็ดไป เดี๋ยวพ่อเอามาเช็ด
ไม้เขียวเลยแม่เช็ดนะลูกแม่
เดี๋ยวพ่อเอามาเช็ด พ่ออ้อม
อันนี้เหรอ
ใช่ลูกออกมาเลย
เดี๋ยวเขาถูกเดี๋ยวเขาอ้อมอีกไหน อากาศเปลี่ยน
น้ำหนักไม่เบาไม่น้ำหนักเบาไม่หนัก
พ่อรับกล้องไว้นะ
มามามา
หมดแล้วนะร้อยอ่ะ
ใช่มันมีกี่ล้อมีสองล้อใช่ไหม
มา
โอเค
พอมา
วางมือเราคมนะลูกมันคมเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันคมนะระวังนะ
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยนี่พ่อให้ดูเนี่ยเนี่ยระวังนะนะคมเหมือนกันนะอ่ะลองดู จับได้ลูก
ทำกันสองคนได้ไหมแม่จะไปทำความสะอาดห้อง
เดี๋ยวสิมันต้องช่วยกันยกมันจะมาสองคนไง บางลูกนะโตซ้ำลูกหมาเลย
แม่ว่าจะไปตากผ้า
เดี๋ยวค่อยไปตาก
แม่ช่วยหน่อย
ต้องช่วยกันยก มันไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
แม่อย่าหนักแขนนะ แม่เดี๋ยววนตัวนี้นะ
อ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่เข้าใช่ไหม
เอียงทางที่
ไม่ มันไอ้นี่มัน
ทำไมล่ะ
ระวังก่อนระวังระวังหัวลูก มันมีนี่นั่นอยู่ ไม่ใช่มีด
มีเหล็กโผล่ขึ้นมาบ่
ใช่ใช่
ยิ่งเดี๋ยวมัน
ไม่คือนะ
สว่านจอบก็ได้เก็บ
สว่านจอยนั้น
เด็กมีดมันติดตัดเหล็กได้สิ
มัน มีเหล็กโผล่ขึ้นมาจริงๆนะลูก
แม่
ถอยถอยมาพ่อจะเอาสว่านเจาะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เอาสว่านเจาะ
เห็นหน่อย เห็นไหมหลุดละ เป็นได้ไม่กลัวเลย แต่เวลามีดเท่านี้ เออ ทำไมกลัว
พ่อไปดูบ้านไหม
บ้านไหนลูก
น่ะ
บ้านอ๋อบ้านบอลหนูใช่ไหม
บ้านกล้วย
บ้านกล้วยใช่เขาเห็นแล้วเขาต้องของใครว่าต้องของลูกแน่เลย จริงๆด้วย
ไปดูกันมาดูกัน
เดี๋ยวสิเรามาต่อนี่เสร็จก่อนสิลูก
ไป
เอามาต่อช่วยกันเสร็จก่อนสิน้องพลอยมาแล้วเสร็จแล้วลูกน้องพลอยจะกลางเลยนะ ได้ดูไหมจะกลางเลยนะมา เอาไม่มา
เออ
ขึ้นโอ้กลางนี้
อ่ะก็
เนี่ย
ไม่ลง
อันนี้ลง
ก็ล็อกตรงนี้
เรียบร้อย
ล็อกตรงไหนเห็นเขาบอกว่ามันล็อกตรงนี้
นี่ไง นี่ใช่ หันมาหันก่อนน้องพลอยมัน นี่เวลาล็อกนะครับนี่ เอาที่แบบนี้ก่อน นี่ ก็
แล้ว
ป๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ ราคาเท่าไหร่นะ
ส่งแสง ห้าร้อยสี่สิบแปดบาท
ก็เหล็กก็ไม่แข็งแข็ง
แต่อันนี้เป็นอะไรอะไร
แข็งแรงอยู่ อะไร แข็งแรงอยู่ถึงว่ามาบางมากก็สมราคาอยู่นะ น้ำหนักเรา
ห้าร้อยสี่สิบแปดบาท
เอาเก็บมาให้หน่อย
สั่งในช่องตอตอ
ลูกเอามา ต่อต่อ จะไว้ยังไง
เอาอันนี้ออกก่อน
วางไหนลูก
เอาช้างใหม่ไว้วางไว้ตรงนู้น
เอา
เหรอคะผู้จัดการเหรอคะ
จะไปวางไว้ไงลูกมัน
วางตรงไหนคะผู้จัดการ วางไหนคะ
เอาวางไหนลูกเรียงนี่ วางตรงไหน วางไว้ตรงไหน ไปไหนลูกสาวเรา
บ้าน บ้านฉัน
เขาเห็นแล้วเมื่อเช้าที่พ่อกลับบ้าน บ้านหนูใช่ไหม
ออกมาไม่ได้ ออกมา
เอา เมื่อกี้เห็นแล้วก็เริ่มภาพ
วันนี้เอาไว้ขายของ
อือหือ